ยินดีกับเราในการบวชแก่เราได้ ความคิดแบบนี้มันเป็นความเห็นผิดนะเนี่ยต้องรอตายก่อนตายไปแล้วจะได้หาอะไรมันไม่ได้อะไรแล้วนะ บวชไปก็ไม่ได้นะคนตายแล้วมันจะได้อะไร จะได้ก็ต้องไปเกิดเป็นเปรตนะไปเกิดเป็นเปรตไหมล่ะยินดีในการเกิดเป็นเปรตไหมล่ะมึงเลือกภพไปเลยกูจะไปเกิดเป็นเปรตเพราะกูอยากได้รับบุญกุศลจากการที่ลูกหลานบวชให้อ้าวไปเกิดเป็นเปรตทั้งนั้นอ่ะ ไปเลย วางเจตนาในการเป็นเปรตไปเลยคิดอกุศลเยอะๆก่อนตายนั่นน่ะมึงได้ชัวร์มึงได้แน่นอนเอาไหมล่ะอยากได้กันนั้นนี่รอตายก่อนแล้วค่อยไปบวช รอตายก่อนแล้วค่อยอุทิศส่วนกุศลให้ไม่ต้องทำในปัจจุบัน เพราะมันไม่รู้ไงมันเลยคิดเอาเองคิดเองเออเอง คิดว่าบุญเกิดจากอันนั้นคิดว่าบาปเกิดจากอันนี้คิดเอาเองแต่ไม่ยึดในหลักคำสอนของผู้รู้จริงๆ มันไม่ได้รู้อะไรเลยนะคิดเองทั้งนั้น คิดเก่ง กรรมคือผลการกระทำแล้วเมื่อตายไปแล้วเรายัง จำอดีตชาติไม่ได้กรรมติดตามเราไปได้ยังไงคะกรรมคือผลของการกระทำ แล้วเมื่อตายไปแล้วเราเองก็ยังจำอดีตชาติไม่ได้ กรรมติดตามเราไปได้ยังไงคะมันจะติดตามไปไม่ได้ไงอ่ะ ก็ทำอะไรไว้มันก็ต้องรับผลแบบนั้นดิ ทำไมมันต้องรอจำอะไรด้วยเหรอจำไม่ได้ตอนป.1 จำได้ไหมปัจจุบันเนี่ยจำได้ไหมว่าป.1 ทำอะไรมาบ้างทั้งที่อยู่ในชาติปัจจุบันแต่มันก็ส่งผลในปัจจุบันใช่ไหมล่ะ อาจารย์ถามว่าเราเป็นโรคเบาหวานเรากินหวานมากี่ชนิดกินอะไรมาบ้าง ในตลอดชีวิตที่เป็นเบาหวานแล้วระดับน้ำตาลเนี่ย ระดับไหนถึงเรียกว่าขนาดเนี้ยเป็นเบาหวานแล้วเราเริ่มเป็นตอนน้ำตาลระดับไหนกินอะไรเข้าไปถึงเป็นตอบได้ไหมไม่ได้ต้องรอจำได้ก่อนไหมถึงจะรู้ได้ว่าเป็นโรคอะไรหรือถึงจะรับผลจากโรคเบาหวานได้จำเป็นไหม ไม่จำเป็นดังนั้นการส่งผลมันเป็นไปตามเหตุปัจจัยของการกระทำมันไม่เกี่ยวกับเรื่องว่าเราจำหรือไม่จำมันคนละเรื่องทำอะไรก็ต้องรับผลแต่มันจะรับผลแบบไหนมาอีกเรื่องนึง ที่บ้านมีพุทธรูปแต่เราไม่ถวายน้ำได้ไหมครับได้การทำสมาธิที่บ้านทำให้สถานที่นั้นเป็นทิพย์จริงไหมจริง วิญญาณมีจิตไหมจิตมโนวิญญาณสามตัวนี้ตัวเดียวกัน ทำไมไทยต้องเอาศาสนาของอินเดียเข้ามาศาสนาอะไรศาสนาอินเดีย ตายแล้ววิญญาณไม่ไปไหนจริงไหมคะ ไม่มีนะวิญญาณเกิดดับตลอดเวลาอวิชชาคืออะไรความไม่รู้ในอริยสัจสี่ ทำบุญสร้างพระธาตุได้บุญไหมก็ได้ ดิฉันมีพี่สะใภ้ที่ขี้หึงมากๆหึงผู้หญิงทุกคนที่เข้ามาคุยกับพี่ชายดิฉัน แต่นางชอบทำบุญสวดมนต์เข้าวัดตลอดอยากถามว่านาง บาปไหมคะที่หึงหวงทุกคนไปทั่ว ก็เขาทำบาปก็ได้บาปเขาทำบุญก็ได้บุญมันแยกออกจากกันไง ดูข่าวพระผิดวินัยสีกาชาวบ้านลุมด่าว่าพระนั้นเป็นบาปไหมคะ ก็ถ้าพระทำวินัยผิดคือเสพเมถุนสมมุติเสพไปแล้ว ก็ขาดจากความเป็นพระไปแล้วไม่เป็นพระอีกต่อไปก็ด่าก็ถูกต้องแล้วอ่ะ แต่ว่าฆราวาสญาติโยมไปด่าก็สำรวมระวังตัวเองด้วย เพราะอะไรการด่าไม่ว่าจะด่าใครก็ตามมีผลทั้งนั้นเป็นวจีกรรม เป็นกรรมทางวาจาไม่ว่าจะด่าใคร ถ้าด่าไม่ตำหนิติติงตามทำไม่เป็นไปตามเหตุตามผลไม่เป็นไปเพื่อความเจริญ ก็ไม่เกิดประโยชน์อย่างเงี้ยด่าไปก็เป็นวจีกรรมเปล่าเป็นกรรมทางวาจา บริจาคเลือดได้บุญไหมได้สิ โดนบูลลี่เราควรบูลลี่กลับไหมมันก็เมื่อไหร่แล้วเมื่อไหร่มันจะจบอ่ะ เขาด่าเรามาเราด่าเขากลับเลวกว่าเราเลวกว่าเขา ทำไมมีรังนกเยอะจังคะ มาดูที่บ้านอาจารย์มาขี้เกียจจะตอบเรื่องรังนกกันนะมาดูว่ามันมายังไง จะได้รู้ ฝันเห็นคนที่ตายโดนล่ามโซ่ที่บ้านหมายความว่าอะไรไม่ต้องไปหาความหมายหาเหวอะไรความฝันนะฝันมาแค่ฝันไม่ต้องไปหาความหมาย เราควรไปหาความหมายว่าทุกข์คืออะไรเหตุในการเกิดขึ้นของทุกข์คืออะไร การดับไปด้วยโดยไม่เหลือแห่งความทุกข์คืออะไรวิธีในการดับไปโดยไม่เหลือความทุกข์คืออะไรนี่คือสิ่งที่เราต้องไปหาความหมายไม่ใช่มานั่งหาความหมายความฝัน ไม่มีประโยชน์เสียเวลา